สวัสดีครับ วันนี้ผมก็มารีวิวไวน์อีกแล้วนะครับ วันนี้ก็เป็นค่ายของ Penfolds ในตัวไวน์แดงตัวนี้ก็คือ Penfolds Koonunga Hill Vintage ปี 2019 นะครับ ซึ่ง Penfolds Koonunga Hill นี่ก็Koonunga Hill นี่ผมไม่แน่ใจว่าออกเสียงถูกไหม เป็นไวน์ที่ผลิตมาตั้งแต่ปี 1976 เลยนะครับ มีตำนานเรื่อยมา แต่ว่ามานิยมในปี 2016 17 18 และมาน้องใหม่คือ 2019 นี่ หาซื้อได้ง่ายและราคาแค่หลักร้อยเท่านั้นนะฮะ ผลิตจากองุ่นชีราสผสมกับกาเบเนเซวิยอง โอ้โห ชีราสนี่ก็ขึ้นชื่อองุ่นเปลือกหนา ให้รสเข้มข้น full body ครับกาเบเนเซวิยองนี่ก็องุ่นเข้มข้นอยู่แล้วสองตัวเข้มเข้มมารวมกันแน่นอนครับ body ตัวนี้ full body แบบเต็มๆนะฮะ แล้วก็ acidity ก็ออกแนวปานกลาง ส่วนเทนนินนั้นเต็มเลยครับ คนที่ชอบความเข้มข้น คนที่ชอบความเผ็ดร้อนต้องตัวนี้เลยก็ผลิตจากประเทศออสเตรเลียนะครับ South Australia ออสเตรเลียใต้ ในตัวอธิบายเขาก็บอกไว้ประมาณว่ามันจะโชว์รสชาติของผลไม้ดำ พวกแบล็คเบอร์รี่ต่างๆ พวกแบล็คเบอร์รี่ต่างๆนะครับ ก็เราก็ต้องลองด้วยตนเอง ซึ่งคนไทยบางคนก็อาจจะไม่เคยกินแบล็คเบอร์รี่ อาจจะไม่เคยดมกลิ่นของไม้โอ๊กนะครับ ก็ไม่เป็นไร เราก็เอากลิ่นที่เราได้กลิ่นนะครับ ส่วนตัวผมลอง test ดูแล้วก็ได้กลิ่นของสมุนไพร มีความหอมเย็น แล้วก็ความเผ็ดชัวร์เลย อันนี้ความเผ็ด ไม่ใช่เผ็ดแบบพริกนะครับ เผ็ดแบบ ซาบซ่าซาบซ่าแบบไวน์ แล้วก็แอลกอฮอล์อยู่ที่ 14.5% นะครับ เหมาะสำหรับทานกับเนื้อแดงเลย ตัวนี้ Full Body เต็มๆนะครับ เดี๋ยวมาดูสีนะครับ มาดูสีของเขากัน test จนหมดแล้ว Penfolds Koonunga Hill มาเริ่มไล่กลิ่นก่อนนะครับ ไล่กลิ่น เอากลิ่นออกมาจาก character ของเขานะครับ อโรมาของ Penfolds Koonunga Hill นั้น อโรมาจะเป็นยังไงนะครับ หอมเย็นกลิ่นสมุนไพร แต่ก็ระบุไม่ได้ <laughs> ว่าสมุนไพรอะไรนะครับ ก็ไม่ได้ไปสรรหาดม แต่กลิ่นชัดๆก็มีเหมือนพวกเบอร์รี่นะครับ เบอร์รี่ ออกเครื่องเทศ มาดูสีกันนะครับ ออกแดงไปค่อนข้างดำขลับเลยนะฮะ นี่ เรียกได้ว่า เข้ม เพราะมาจากองุ่นเข้มทั้งคู่เลยนะครับ องุ่นยอดนิยมชีราสกับกาเบเนซาวิยอง ทีนี้มาชิม มาถึงนะครับ รสชาติแรกที่สัมผัส ให้รสชาติเผ็ด เข้ม ความหนืดความเข้ม เผ็ด ความหนืดความเข้ม เปรี้ยว เทนนิน แล้วก็มีความฝาดแบบพอดีอ่ะ ขนาดเป็นองุ่นเข้มรวมกันนะ ก็ไม่ฝาดจนเกินไปนะ เผ็ด เผ็ด เปรี้ยว ฝาด character ทิ้งอยู่ประมาณ 8 วินาที ได้ครับ ยังอยู่นะ โอ้โห เผ็ด <laughs> ความเผ็ดยังอยู่ เหมาะสำหรับ เนื้อแดงเป็นอย่างมาก แล้วก็อาหารไทยนี่ก็กินร่วมได้นะครับ แต่ว่าอย่ากินอาหารไทยที่เผ็ดจนเกินไปนะครับ มันจะไปกลบความเผ็ดของไวน์เสียหมดนะครับ การดื่มไวน์เราพยายามดื่มให้มันผ่านไปทั้งแผ่นลิ้นนะครับ อย่าไปจิบ ไม่ใช่นะครับ มันจะได้รสชาติไม่หมด อันนี้มันเราต้องสัมผัสทั้งอโรมากลิ่นของเขา แล้วก็ รสชาติของเขา ถ้าได้เนื้อสักจานจะดีมากครับ หอม หอมแรง สุดยอดครับ และนี่ก็คือ Penfolds Koonunga Hill ออสเตรเลีย องุ่นชีราสกาเบเนโซวิยอง แอลกอฮอล์ 14.5% สรุปแล้วก็ เหมาะสำหรับคนที่ชอบของแรงๆนะครับ ตึงแน่นอน 2 แก้วตึงแน่นอน เหมาะกับรับประทานกับเนื้อแดงและอาหารไทยที่มีรสจัดจ้าน มีจำหน่าย ทั่วไปตามห้างสรรพสินค้าและเซเว่น แหม ราคาไม่แรง หลักร้อยเท่านั้นแต่ ให้ความพรีเมียม ใช้ได้เลยนะครับ ไปลองหาทดสอบกันดูนะครับ กับ Koonunga Hill โอเคครับ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวคราวหน้ามา ให้ความรู้เรื่องไวน์กันใหม่ จะมือใหม่มือเก่าก็ สามารถหาซื้อไวน์ได้ที่มันไม่แพง สวัสดีครับ สวัสดีครับ